ยินดีต้อนรับสู่กระบวนการเรียนรู้แบบ e-learning ครับ ในหลักสูตรนี้คือ Communication Skill ทักษะการสื่อสารในหมวดเสริมครับ ซึ่งเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของพฤติกรรมผ่านโมเดลของ ดี ไอ เอส ซี ครับ ในวิดีโอชุดสุดท้ายนี้ เราจะพูดถึงกระบวนการการสื่อสารด้วย ดี ไอ เอส ซี เพื่อสร้างแรงจูงใจ โดยการใช้ ดี ไอ เอส ซี เพื่อสร้างแรงจูงใจนั้น เราจะมีกรณีศึกษาให้ และเราจะสอนเรื่อง Win-Win Mindset รวมถึงเราจะมีแบบทดสอบที่จะทำให้ท่านได้เข้าใจพฤติกรรมในรูปแบบต่างๆ จากเนื้อหาที่ผ่านๆมาครับทำให้เราได้รู้ว่าคนในแต่ละพฤติกรรม คนในแต่ละ type มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป อาจจะคล้ายคลึงกันบ้าง แต่มันก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันในรูปแบบของตัวเองออกไป และก็จะมีความโดดเด่นในลักษณะของตัวเอง ทีนี้เวลาที่เราต้องการจะสื่อสารกับคนที่ลักษณะของต่าง type เนี่ย มันจึงจำเป็นที่ต้องมีเทคนิคที่สามารถเข้ากันกับ type นั้นๆได้ เนื้อหาวิดีโอนี้จะเป็นเนื้อหาของการที่เราจะใช้เทคนิคเหล่านั้นเนี่ยเพื่อให้ท่านสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้ อาจจะมีความโชคดีครับในกรณีที่ type ของเราเนี่ยไปตรงกับ type ของคนอื่น อย่างเช่น กรณีเราเป็นกระทิง แล้วเราไปเจอเพื่อนที่มีลักษณะเป็นกระทิง ลูกน้องที่มีลักษณะเป็นกระทิง กรณีเนี้ยบางทีเวลาคุยกันเนี่ยอาจจะคุยกันง่าย อาจจะใช้รูปแบบเดียวกันได้ แต่กรณีที่หัวหน้าเป็นกระทิง ลูกน้องเป็นหนู อันเนี้ยจะมีลักษณะ type ที่อยู่ตรงกันข้ามกันครับ ข้ออันตรายก็คือมันอาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการทำให้เกิดความเสียหายทางด้านจิตใจได้ เพราะลักษณะของการคุยลักษณะของการสื่อสารเนี่ยความต้องการไม่ตรงกัน และมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อย่างเช่นกรณีของอินทรีกับกรณีของหมีก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในแง่ของความละเอียดรอบคอบ ทางฟากอินทรีเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความหยุดนิ่ง ดังนั้นหลายครั้งเนี่ย type ที่ตรงกันข้ามกันเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในการคุยซึ่งกันและกัน ดังนั้นในวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่เราจะแนะนำเทคนิคอะไรบางอย่าง เพื่อให้ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานของท่านได้ครับ